สวัสดีครับ
เรียงนกของหัวจุกมันดิ
อุ้ย อืม
สอกวิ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 ก
อ๋อนี่
สวัสดีนะคะ
จ้า
วันนี้เฮาสิมา รีวิวสินค้า
จ้าอุ้ย
อยาก ยาง PK ที
เออโห
นะคะ
เอออย่างงี้ใช้ได้
เดี๋ยวเฟิร์นให้คุณพ่อบอกได้ละเอียดนะคะ
ฟังออกป่ะลูกค้าไม่รู้
ฟังออกมั้ง
นะครับ ตัวนี้เป็นยางPKT นะครับเป็นลายใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นลายมิชลินลาย City Extra นะครับ จะเป็นยางแก้มสูงนะครับ แก้มใช้งานนะครับไมค์มันอยู่ไกล จะมีทั้งหมด4เบอร์นะครับ เบอร์ 200 225 250 แล้วก็ 2757 นะครับ และอย่างหนึ่งโหราคาย่อมเยานะครับ สวยงามแน่นอนนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปพร้อมกับอะไรนะ
นกกรงหัวจุก
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปหน้า
ไปวาง